Let's go. SISTTAR. Baby, stop breaking my heart. Oh no. You hurt me? No more next time. I hope you got that boy.
ค่ะ ใช่ค่ะวันนี้นะคะ มาแบบไม่เห็นหน้านะจ๊ะวันนี้นะคะเราจะ
Better make it right.
พัสดุจากร้านนี้เลยนะคะ โอ้ย
Back,
สักครู่นะคะ
말하지 않 아도 알 고 있다 했잖 아.
พอดีว่าใช้ขาตั้งกล้องแล้วจริงๆไม่มี ที่อัดเลยต้องอัดโต๊ะนะคะเป็น
내 맘 어 떤지 넌 알고 있겠 지.
ร้านนี้เลยนะคะนะคะ
그래서 믿고 참고 기 다리 지.
นี่ ร้านนี้เลย
혼 자 두지 않겠다고 했잖아. 약속했었 지.
กล้องมัวขอโทษนะคะไม่ได้ใช้เครื่องใหม่อัดนะ
손가 락 걸 었지. 그런 데 또 거짓말 을 해.
ส่งแบบ EMS นะคะ ค่าส่ง37 บาทนะเดี๋ยวมาแกะกันเลยมีเดคอเทปมาด้วยน่ารักอ่ะ
너 자꾸 변해가
ติดแม็กมาด้วยนะคะเนี่ยเดี๋ยวเรามาตัดกันเลยดีกว่า
이젠 조금 지쳐 가.
เดี๋ยวเรื่องกิจกรรมนะคะ จะจับตอนครบ100 subscribe นะคะ คือมันก็เลยที่จริงว่าจะจับตอน50เอ้ยจับตอน20แต่มันเลยมาแล้วนะคะ ก็เลยจับตอนตรง100ดีกว่านะคะเปิดพัดลมอยู่นะถ้าได้ยินเสียงนะขอโทษนะคะ อัดยากนี่
Feeling like I need to write on a plane.
เรื่องแบบแปลกครับ
인해 하루에도 나는
ไปดูของกันข้างในคืออะไรนะคะ
me down. 난 울어 매일 밤. Stop breaking my heart.
โอเค เป็นจัมโบ้มาการองนะ
I got what you looking for.
คือที่จริงเคยมีสีแล้วสีนึงนะคะซื้อจากร้านพี่ฟางนะพี่ฟางเขาอยู่ชลบุรีนะคะเราเลยนัดรับเอานะคะ อยู่ลงโป๊ะเหมือนกันอยู่ตลาดนะ โอเค สีเหลืองนะจ๊ะไม่ใช่สีเขียวนะสีเหลืองนะคะ คือในกล้องเรามันเป็นอะไรไม่รู้กล้องเรามันแบบมัวๆนะคะ แล้วก็มีบอลเชนน่ารักตรงนี้นะนิ่มๆนะคะ อันต่อไปอะไร โอ้โหเอ้ยขอโทษค่ะ อันต่อไปเป็นมาการองเหมือนกันแต่จะเป็นนี่เลยสีชมพูน่ารักอ่ะ สองอันนี้เลยนะคะ เราซื้อมาในราคาถูกมากๆเลยอันละเท่าไหร่นะ อันละ ผมไม่ได้นะคะอันละ100หรือเปล่า อันละ100นะ เอ้ยไม่ใช่อันละ80 บาทนะคะ อันละ80สองอัน นะคะรวมรทบตอนนั้นเราเหมารทบ40 บาทก็เป็น260ที่เราโอนไป 260เท่ากับเงินเขาก็เลยส่งเงินมาให้นะคะ นี่สั่งมา2 อันค่ะจากร้านเดี๋ยวให้ดูร้านใหม่อีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เลยโอ้ย ร้านนี้นะคะในไอจีนะ ร้านนี้นะคะรับโอนอย่างเดียวไม่รับบอเนาะ เดี๋ยวเรามาแกะข้อเทปออกอยากได้เล็กข้อเทปอ่ะ แต่ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรอยากได้นะคะ เย่ออกแล้วเฮ้ยแกะง่ายว่ะ ร้านนี้ขายของถูกเหมือนกันนะ โอเคได้มาแล้ว เดี๋ยวเราจะเอามาจิบ หอมนะคะ ต้องดมกลิ่นมันนะคือกลิ่นหอมเหมือนแบบ กลิ่น หอมมากนะคะ เดี๋ยวเราจะไม่แกะออกมาจากแพ็กเกจนะคะ กลิ่นหอม หอมมากหอมจริงๆหอมสุดๆนะคะคลิปนี้นานน่ะก็ไม่เป็นไรค่ะก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาแกะพัสดุ สกุชชี่ไลน์ทั้งสามหมดเลยนะเดี๋ยวเราจะซื้อ English Best กับเบดอนนะเพราะว่ายังไม่ได้ซื้อ English Best เลยเก็บตังค์อยู่นะคะตอนนี้ เราจะไป ทัศนศึกษา คณะศึกษาแล้วนะคะ เราก็ต้องเตรียมตังค์ก่อนไปวันพฤหัสนะคะ ไปตอน6 โมงค่ะ 6:30อ่ะ วันนี้ต้องไปลองไปซื้อกันดูนะคะเหลือสี ส้มกับ แดงนะคะก็ใครอยากไปได้ก็ลองไปซื้อกันดูนะคะตอนนี้เหลือสีส้มกับแดงไม่งั้นอดนะอาจจะไปเอามาอีกนะคะคือกลิ่นหอมคุณต้องลองมาดมกลิ่นเอาเองอ่ะ คือแบบเฮ้ยความฝันสักกลิ่นแบบเนี้ย ค่ะกลิ่นจางๆนิดหน่อยนะบ๊ายบายคลิปนี้นานสุดๆจุงเบอร์